ท่อเหล็กร้อยสายสื่อสารบริเวณใต้สะพานข้ามคลอง ข้ามคลองสองถนนบางขันหนองเสืออำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีชำรุดอยู่หลายจุดนะคะชาวบ้านที่เขาสัญจรไปมากังวลว่ามันจะหล่นมาทับประชาชนจนบาดเจ็บหรือว่าอาจจะหล่นใส่รถจนเสียหายได้ ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่ท่อเหล็กร้อยสายสื่อสารร่วงหล่นลงมาขวางถนน ก็มีการแก้ไขด้วยการเอาเหล็กเส้นมาผูกรั้งไว้กับขอบสะพานค่ะแต่จนถึงตอนนี้ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพหน้าหวาดเสียวแบบเดิมเนี่ยแหละค่ะ
อะไรของเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรวะบลูทูธหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันหลุดโอ้โห
ไม่ได้รับการแก้ไข ชาวบ้านบอกว่าผ่านมา ห้า ปีแล้วที่เป็นสภาพแบบนี้ ล่าสุดรถกระบะหลังคาสูงขับชนเข้ากับท่อเหล็ก
นี่เป็นรถบลูทูธครับผมบลูทูธเลื่อนไปก็ดูดิโอ้โหเป็นไง
ก็ทำให้เหล็กเส้นที่รัดท่อเหล็กไว้บางจุดขาดเนื่องจากว่ารับน้ำหนักของท่อเหล็กไม่ไหว
ทำ สั่นเลยวะ
ไทย พี บี เอส ไปสำรวจก็พบว่าท่อเหล็กร้อยสายสื่อสารเป็นท่อร้อยสายสื่อสารเก่าขนาดใหญ่นะคะ พาดกับคลองส่งน้ำ ความยาวประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ มีสนิมขึ้น แล้วดูแล้วไม่น่าจะได้ใช้งานแล้วอยู่ในสภาพชำรุดตามที่ประชาชนร้องเรียนจริงๆ ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายทีเดียวนะคะ ประชาชนเขาเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้ว แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาค่ะ